สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Non-DX นะครับผม ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมรีวิว mod Fast O Miner ไปใช่ไหมครับที่เป็น mod ขุดแร่ตัดไม้นะครับแล้วก็มี recipe ของ craft เพิ่มเติมใช่ไหมครับก็มีคนมาคอมเมนต์ว่า มี mod ที่มันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเก็บข้าวนะครับเก็บพวกพืชผักผลไม้เนี่ยทีเดียวเหมือน Fast O Miner หรือเปล่านะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็ไปหามาให้แล้วนะครับผมมาคล้ายๆกันเลยนะครับ mod นี้ชื่อว่า mod View Miner นะครับผม เจ้า mod นี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะเก็บข้าวนะครับผมสิ่งเพาะปลูกต่างๆนานานะครับฟักทองแตงโมนะครับแล้วก็ขุดไม้ขุดแร่ได้นะครับทั้งกองทีเดียว ซึ่ง สิ่งที่แตกต่างกับ Fast O Miner ก็คือเจ้า Fast O Miner เนี่ยมันจะมี Recipe ใช่ไหมครับเราสามารถที่จะ craft name tag ได้แล้วก็สามารถที่จะขุดดินขุดทรายได้ใช่ไหมครับแต่ว่า ตัว View Miner เนี่ยมันทำได้แค่เก็บแร่นะครับ เก็บแร่เก็บผักแล้วก็ตัดไม้นะครับผมมันจะไม่มี recipe พิเศษเพิ่มแล้วก็ไม่สามารถที่จะขุดดินขุดหินขุดทรายได้นะครับ วิธีใช้เนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับผมก็คือเราก็ไปนั่งยองๆนะครับผมแล้วก็ทำการเก็บปุ๊บเห็นไหมครับ หายทั้งกองเลยนะครับผม วิธีใช้ก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ แตงโมหายหมดนะครับผม ฟักทองก็หายนะครับขุดแร่ ตัดไม้นะครับผมแต่ว่าไม่สามารถใช้กับกองดินได้นะครับผม เห็นไหมถ้าเราขุดดินเนี่ยเราจะใช้ไม่ได้แต่ถ้าเป็น Fast O Miner ครับถ้าเราขุดดินเนี่ยคือหายทั้งแผงเลยนะครับผม แต่อันนี้ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับผมก็ต้องไปเลือกเอาว่า เราจะเก็บผักก่อนหรือเปล่าในช่วงแรกเพราะผมคิดว่าสำหรับพวกพืชผักเนี่ยยังไงเราก็มีฟาร์มเก็บอัตโนมัติอยู่แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกับทุ่งหญ้าเยอะๆดูนะครับผมไม่ใช่ทุ่งหญ้าสิทุ่งข้าวว่ามันเก็บได้หมดหรือเปล่า แต่ผมลองใช้มามันก็มีบั๊กเหมือนกันนะครับผมคือบางทีเนี่ยเราตัดไปแล้วนะครับผมมันไปไม่หมดนะมันไปแค่บล็อกแรกที่เราเก็บนะครับแล้วก็รอสักพักหนึ่งครับไอ้บล็อกที่เหลือมันก็ค่อยหายตามที่หลังนะไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองกับทุ่งข้าวอันนี้ดูนะครับ ปึ๊บโอ้หายหมดเลยนะครับผม โอเคฮะก็ใช้กันประมาณนี้แล้วกันนะครับ mod นี้สำหรับใครสนใจก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผม วิธีลงก็เหมือนเดิมแหละถ้าลงไม่เป็นก็ไปดูคลิปวิธีโหลด shader เอาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ